เอาเรื่องอะไรดีล่ะวันนี้ <laughs> พูดพูดกับเยาวชนเนาะ เนน จริงๆแล้วมัน เป็นโอกาสที่ ช่วงหนึ่งที่ เด็กเราได้มีโอกาสได้ได้เจอครูบาอาจารย์ก็เป็นโอกาสที่ดีเหมือนกัน นะ สิ่งที่พระพุทธเจ้าปลูกฝังให้กับกุลบุตร นะ เพื่อความงอกงามในศาสนา นะ พวกเราชาวพุทธก็จะคุ้นชินกัน กับเรื่องความกตัญญูกตเวที นะ ความกตัญญูกตเวทีนี้เป็นพื้นฐานของจิตใจ นะ การที่เรารู้จักสิ่งที่เกื้อกูลประโยชน์ต่อชีวิตตน นะ มีคุณของบิดามารดา นะ เป็นฐาน นะ การรู้จักคุณของบิดามารดา มันเป็นเรื่องของคนที่มีใจสูง นะโดยธรรมดาเนี่ย สัตว์เดรัจฉาน ก็ยังพอมีความกตัญญูอยู่ยังรู้จักคุณอยู่บ้างก็มี นะ แต่มนุษย์ ไม่ใช่ทุกคนจะมีความกตัญญูนะ นะ คนที่มีความกตัญญูเนี่ยเขาจะมีการประพฤติที่ ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน นะไม่ทำให้บิดามารดาเดือดร้อนลำบากใจ นะเวลาที่เราจะพูดอะไรเวลาที่เราจะขออะไร เราจะคำนึงถึง จิตใจของบิดามารดาหรือพ่อแม่ก็ได้ นะ การที่เรารู้จักพ่อแม่ นะรู้จักว่าพ่อแม่เราชอบอะไรไม่ชอบอะไร นะนี่ก็สำคัญเหมือนกัน นะ เวลาที่เรา คือสังเกตอารมณ์ นะของพ่อกับแม่ นะเป็นความฉลาด นะในการเรียนรู้เหมือนกัน เวลาที่เรามีความกตัญญูกตเวทีเนี่ยมันจะมาพร้อมกันกับความอดทน นะเวลาที่เราไปโรงเรียน แม้ว่าเราจะไม่ชอบก็ตาม นะเราก็จะขนขวาย ในการอดทนในการร่ำเรียนได้ นะ แต่ ในวัยนี้เนี่ย แค่ แค่เดิน ถูกทาง แค่ตื่นถูกเวลานี่ก็ <laughs> นะเป็นของยากแล้ว นะ การที่เราได้บวชเนี่ยเราได้เดินตามคำสอนของพระพุทธเจ้า นะ ซึ่งคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นทางที่เลิศ นะ ที่เลิศที่ประเสริฐทำไมถึงเรียกอย่างนั้น นะ เวลาที่กุลบุตรเห็นไหม สามเณรได้บวชเข้ามาแล้ว นะ แม้กระทั่งบิดามารดาก็ได้ยกมือพนมมือไหว้ บางคนนี่กราบ นะ ไม่ได้กราบความดื้อของเณรนะ นะกราบผ้าเหลือง นะคือกราบคุณของพระพุทธเจ้า ถ้าไม่ได้กราบความดื้อความซนถ้าไม่ได้กราบกิเลสเรา นะ ว่าลูกเราเนี่ยได้บวชเดินตามทางคำสอนของพระพุทธเจ้า ลูกเรานำลูกเราไปสู่ทางประเสริฐ นะ แต่กว่าจะรู้จากคุณค่าเห็นไหม คุณค่า บางทีเราก็ต้องเริ่มต้นจากการศึกษาสิ่งที่จะเกื้อกูลประโยชน์ต่อชีวิตนะคือฐานของใจที่มีความกตัญญูกตเวที นะเวลาที่เราเติบโตขึ้น นะคนที่มีความกตัญญูกตเวทีนี่จะมีภูมิปัญญา ในการมองเห็นปัญหาในการแก้ไขปัญหาได้ดี นะมันจะแตกต่างจากคนที่มีความเห็นแก่ตัว นะ คนที่มีความเห็นแก่ตัวเขาจะเห็นเฉพาะปัญหาของตัวเอง นะเหมือนเวลาที่เราอยากจะได้ของเล่นอยากจะได้อะไร นะอยากจะได้ลาบูบูอะไรอย่างเงี้ย เราจะเห็นแต่อารมณ์ความอยากได้ของตัวเองโดยที่เราลืมคำนึงถึงสถานการณ์ของพ่อกับแม่ นะ บางที นะของเล่นบางชิ้นมันแพงเกินไป นะ การที่เราสังเกตดูสิ่งที่เราอยากจะได้เราสังเกตดูความชอบใจหรือความไม่ชอบใจของพ่อแม่ นะ ถ้าเรียกว่าคนนั้นมีปัญญา นะมีปัญญา นะอดทนได้มันยังไม่ถึงกาลเวลาที่เราจะได้ นะ มีความอดทนมีความเสียสละถ้าเกิดว่าความต้องการของเรา ได้ไปเบียดเบียนให้พ่อแม่เดือดร้อนเราก็ เราก็ยอมอดทนได้ นะ ยอมอดทนได้ไม่อยากให้พ่อกับแม่ ต้องทุกข์ใจกับกับความงอแงของลูก เรียกว่าลูกนั้นมีมีแววของความเป็นลูกที่ประเสริฐ นะ ลูกมีสามประเภท นะ ลูกประเภทที่ ลากพ่อลากแม่ไปคุกไปตารางก็มีลูกที่ คบเพื่อนไม่ดีเสพยาเสพติด นะพ่อแม่ต้องคอยไปไถ่ตัว อะไรว่า เวลาที่พ่อแม่เห็นพ่อแม่ ไม่อยากบอกว่าคือลูกตัวเอง นะบางทีพ่อแม่อยากฆ่าทิ้งด้วยซ้ำนะลูกใครก็ไม่รู้ เรียกว่าเป็นลูกที่ ไม่มีบุญลูกที่เต็มไปด้วยบาป ส่วนลูกที่มีบุญ อย่างน้อยๆเนี่ยจะเชื่อฟังโอวาทคำสั่งสอน นะจะรักษาสกุล นะไม่ทำให้พ่อแม่ต้องเดือดร้อนไม่ทำให้ แม่ต้องทุกข์ใจ นะเวลาที่พ่อแม่บอกอะไรก็เชื่อฟังมีความรับผิดชอบหน้าที่ นะ มีการช่วยเหลือ แบ่งเบาภาระของบิดามารดาได้ เรียกว่าลูกคนนั้นเป็นลูกที่มีแววที่ประเสริฐ นะ ส่วนลูกที่ประเสริฐเลย นะเขาเรียกว่าพระอริยะเจ้าทั้งหลาย อย่างเช่น พระพุทธเจ้า นะ คือลูกที่เป็นที่พึ่ง ให้กับ พ่อและแม่ได้ นะสามารถแก้ไขปัญหาสามารถแบ่งเบาภาระสามารถเกื้อกูลให้พ่อกับแม่เนี่ยมีความภูมิใจ เวลาที่พ่อกับแม่เห็นแล้วก็ พ่อกับแม่ดีใจมากเลยนี่ลูกฉันลูกฉันลูกฉันเองลูกฉันเป็นเด็กดีแต่ถ้าเกิดว่าลูกคนไหน นะ ที่ ไม่เชื่อฟังนะติดยาเสพติด นะ สามเล เทเมาอย่างเงี้ยพ่อกับแม่ก็ทุกข์ใจ นะไม่รู้จะช่วยยังไง นะเพราะฉะนั้นความกตัญญูกตเวทีเนี่ยเป็นตัวที่ปลูกฝังให้ นะ คนจะเติบโตขึ้นมาได้มีการพัฒนาจิตใจตน นะความกตัญญูกตเวที นะรู้จักคุณค่าของสิ่งที่เกื้อกูลประโยชน์ต่อชีวิตตน อดทนต่อความทุกข์ยากลำบากได้ ในสิ่งที่เราต้องการ นะถ้าเราไปเบียดเบียนตนเองไปเบียดเบียนให้บิดามารดาเดือดร้อนไปเบียดเบียนสังคมนะคือการขโมยอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ นะ การประทุษร้ายผู้อื่น นะการการพูดว่าร้ายคนอื่น เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ นะพูดกระทบกระเทียบพูดว่าร้ายนะพูดพูดให้คนอื่น นะเป็น เขาเรียกว่าเป็นนิสัยของคนพาล นะคนพาลคือคนที่มีสติปัญญาน้อย นะส่วนคนที่เป็นบัณฑิตเนี่ยจะตั้งอยู่ในกุศลกรรมบท นะคือไม่ถือเอาสิ่งของที่เขาไม่ได้ให้เรียกว่าขโมย นะไม่ยินดีในการทำบาปการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เราจะละเว้น คือเป็นทางที่นำพาให้จิตใจเราสูงขึ้น นะ ไม่แสวงหามาในทางที่ผิดถ้าเกิดว่าเราเห็นของที่ไม่ใช่ของเรา และเราอยากได้อันนั้น เป็นสิ่งที่เราควรละเว้น อันนี้ไม่ใช่รองเท้าเราอันนี้ไม่ใช่ของของเรา อะไรเป็นของของเราเราก็เรียนรู้ ที่จะรักษาของของตัวเอง นะ ไม่ด่าคนอื่นนะไม่ว่าร้ายไม่พูดเพื่อทำร้ายจิตใจผู้อื่น นะไม่โกหกพกลมนะ ไม่ทำให้สติปัญญาของตนเสื่อมถอย นะไม่เห็นผิดจากทำนองคองธรรม นะ ไม่คิดอยากได้ของเขา นะเห็นเพื่อนคนนั้นมีของเล่นอันนี้เห็นเพื่อนคนนั้นใช้โทรศัพท์แบบนี้โอ้อยากได้มาเป็นของตัวเองอันนี้เป็นความคิดชั่ว นะควรเว้นความคิดนั้นเสีย อะไรที่ไม่ใช่ของเรา ถ้าไม่ใช่ของเราเราก็ไม่เอา นะมันเท่กว่ากันเยอะเลย นะของนั้นไม่ใช่ของเรา มันถ้าเป็นของของเราเราต้องหามาได้ด้วยศักยภาพของตนเอง เรียกว่าผู้ที่ตั้งตนอยู่ในธรรม นะ ผู้ที่ตั้งตนอยู่ในธรรม นะ ถึงจะงอกงามในธรรม นะ ต่อไปพวกเราก็จะเติบโตขึ้น นะ เติบโตขึ้นตอนนี้ก็ยังเป็นเยาวชนอยู่ นะการปลูกฝังที่ดี นะการแบ่งปันองค์ความรู้ที่ดี นะมันจะเป็นเหมือนกับการปูฐานให้กับจิตใจ นะความกตัญญูนี่แหละ นะพระอาจารย์สอนเรื่องอะไรเนี่ยพวกเราฟังกันอยู่หรือเปล่า นะตอบพร้อมกันหน่อยสิ ฟังอยู่เนาะ <laughs> นะความกตัญญูข้อที่หนึ่งจำไว้ให้ดีนะความกตัญญูกตเวที นะ ข้อที่สองคือความอดทน นะ ความอดทนไม่ทำชั่วคือไม่ทำบาปนั่นเอง นะความอดทน นะ ไม่ถือเอาสิ่งของที่เขาไม่ได้ให้ นะ ไม่ทำร้ายคนอื่น นะให้เราตั้งใจไว้ให้ดีให้มีความอดทนอดกลั้น นะข้อที่สาม ความเสียสละ คนที่มีความเสียสละอยู่ในใจ เขาจะเป็นคนที่มีภูมิปัญญา นะเรายกตัวอย่างอย่างเช่น ในหลวงรัชกาลที่เก้า นะ เรานี่เรียนจบแค่สาขาวิชาเดียว ยังทุกข์ลำบากเรียนไม่จบด้วยซ้ำบางคน แต่ในหลวงเนี่ยท่านเรียนจบหลายสาขาวิชา นะสามารถ ทำคุณประโยชน์ได้หลายด้าน ซึ่งไม่ใช่วิสัยของคนปกติจะทำได้ นะ นั่นเป็นเพราะใจที่มีความเสียสละ นะท่านไม่ได้เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวเอง นะ ท่านเห็นแก่ประโยชน์ที่จะเกื้อกูลต่อผู้อื่น คนที่มีใจที่เสียสละจึงสามารถมองปัญหาได้กว้างออก จะแตกต่างจากคนที่มีความเห็นแก่ตัว คนที่มีความเห็นแก่ตัวเขาจะเห็นเฉพาะปัญหาของตัวเอง นะก็จะงอแงอะไรไม่ได้มาก็จะงอแง จะแย่งให้ได้ดังใจตัวเองอย่างเดียว นะเอะอะเอะก็ให้ได้ใจอย่างดังใจตัวเองอย่างเดียวกลายเป็นความมืด นะพอมืดเสร็จก็เลย เป็นคนที่เห็นแก่ตัว คนที่เห็นแก่ตัวก็ไม่น่าคบหาสมาคมเพื่อนก็จะไม่อยากเข้าใกล้ นะแต่ถ้าคนที่มีความเสียสละมีน้ำใจ ชอบแบ่งปันชอบช่วยเหลือผู้อื่นก็จะเป็นที่รักที่นิยมของคน นะเพื่อนเพื่อนก็จะรักนะไม่เอาเปรียบยอมเสียเปรียบคนได้ นะ เขาเรียกว่าเป็นคนที่มีความเสียสละอยู่ในใจ นะ นี่ข้อที่สาม นะ ส่วนข้อที่สี่ข้อสุดท้าย นะเรียกว่า ปัญญา ศาสนาพุทธสำคัญที่สุดก็คือปัญญา นะ ปัญญาคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคนที่มีความกตัญญูกตเวที คนที่มีความอดทนความรับผิดชอบคนที่มีความเสียสละ นะถ้าเรามีองค์ประกอบทั้งสามอย่างสมบูรณ์แล้ว ปัญญาจะเกิดขึ้น เราจะสามารถได้เห็นโอกาสดีๆในชีวิต นะบางครั้งเวลาที่เราเติบโตเนี่ยเรามองไม่เห็นโอกาสในชีวิตเลย นะไม่รู้ว่าเราจะไปพึ่งใครโอกาสนี่มันมืด นะ บางทีนี่มันร้อนจน ผิวนี่ไหม้ นะ บางทีมันหิว นะมันการดานการยื้อแย่งแข่งขันการต่อสู้ในสังคมแทบไม่มีโอกาสให้เราได้มีช่องเอาตัวรอดได้เลย นะแต่คนที่มีความกตัญญู มีความอดทนมีความเสียสละเนี่ย เขาจะมีโอกาสแทรกเข้ามากับเขาเรื่อยๆนะ เพราะคนที่มีคุณสมบัติสามประการนี้ เป็นคนที่เกิดขึ้นได้ยาก นะคือยากมาก นะ ท่านจึงได้ยกย่องสรรเสริญ กราบไหว้บูชา ตั้งอยู่ในฐานะอันประเสริฐเรียกว่าผู้ใช้ชีวิตอยู่อย่างประเสริฐ เห็นไหม ที่บิดามารดา ที่ชาวบ้านได้กราบได้ไหว้ นะไม่ได้กราบไหว้กิเลสตัณหา นะ เขากราบไหว้ผู้ที่ใช้ชีวิตอยู่อย่างประเสริฐ นะคือผู้ที่ไม่เบียดเบียนตนเองแล้วไม่เบียดเบียนผู้อื่นแล้วนะด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี นะ ทำไมเขาถึงยังกราบไหว้ นะเพราะผู้นั้นตั้งอยู่ในคุณธรรมอันประเสริฐนั่นเอง นะการที่เราได้มีโอกาสมาบวชศึกษาธรรมะก็จำเป็นมากเลยที่เราจะรู้จักเครื่องดำเนินไป เนาะวันนี้พระอาจารย์ก็มา แบ่งปันธรรมะเล็กๆน้อยๆถ้าพูดมากมันก็จะ ล้นรับไม่ได้เนาะเอาเท่านี้แหละ ขอให้พวกเราทวนให้ฟังหน่อยซิว่าพระอาจารย์สอนอะไรไปบ้าง นะข้อที่หนึ่ง เอ๊ะทำไมได้ยินฝั่งเดียวนะ เอ๊ะ เอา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 งี้ดีกว่า นะ มีมีตังค์ไหมเอาตังค์มาหน่อยเอาตังค์มาสัก สักหมื่นหน่อยสิ เอาตังค์มาหมื่นหนึ่ง นะ จะจะให้กับคนที่ตอบคำถามได้ นะ เอาแบงค์ร้อยก็ได้นะ <laughs> นะ เอาตังค์มาแล้ว <laughs> อ้าว คำถามแรกพระอาจารย์ถามว่าสิ่งที่สำคัญที่สุด เนาะ สิ่งที่สำคัญที่สุด ในการปูฐานของใจคืออะไร ใครยกมือก่อนมีสิทธิ์ก่อนใครจะเป็นคนตอบคำถามนี้ นะสิ่งที่สำคัญที่สุด ในการปูพื้นฐานอ่ะมาเลย อ่ามา ฮะ ไม่รับแล้ว รับแล้วแจกต่อ <laughs> อ่าตอบเลย เอามามาตอบนี่ก็ได้มา เอาตอบเลยตอบก่อนสิตอบถูกไหม ยังไม่ถูก ต้องตอบตรงที่พระอาจารย์สอนด้วยนะ พระอาจารย์สอนว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดในการปูพื้นฐานของใจเราให้มีสติปัญญาคืออะไร อ่ามา ได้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 ความกตัญญูกตเวที หนึ่งพันบาท อุ้ย อ่า อ่ะ อึ๊บ อ่ะ เออพี่ตั๊กช่วยอ่ะพี่ตั๊กช่วยหน่อยอ่ะอ่ะพี่ตั๊กช่วยจ่ายได้ คำถามแรกไปแล้วหนึ่งพันบาท เอ๊ ทีนี้ถามฝั่งนี้บ้างนะ ถามว่าอะไรดี พระอาจารย์สอนธรรมะไปกี่ข้อ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ <laughs> ไหน ใครยกมือก่อน อ่ะมาใครยกมือออกออกมาใคร ใครยกมือค้างไว้เมื่อกี้นี้ออกมาทั้งสองคนเลย อ่ะมาสามคนเลยสี่คนเลยออกมา อ่ะ มีอะไรบ้าง
มีกตัญญูเวที อดทน เสียสละ ปัญญา
เก่งมาก หนึ่งพันบาท อ่ะ <laughs> เอามาเมื่อกี้นี้มามา ให้สิทธิ์ก่อน มา ใครที่ออกมาเมื่อกี้เนี่ยสองคน มา ทีนี้ ใครยกมือก่อนได้เปรียบเนาะทีนี้ยกก่อนเลยยังไม่ถาม
<laughs> ยังรอเลย
ยังไม่ถามเลย ยกก่อน นะ เออ คำถามต่อไปถามว่า เราจะรักษา ใจของพ่อแม่ได้ยังไง ใครยกมือก่อน มา ยกมือมาเลย คนเดิมหรือเปล่า ไม่ใช่มามามา คนเดิมได้แล้วต้องสละสิทธิ์ให้เพื่อนด้วยนะ เราจะรักษา หัวใจของพ่อแม่ยังไงได้บ้าง ความเห็นใจ ทำยังไงความเห็นใจเนี่ย อ่า โอเค ได้อยู่ นะความเห็นใจคือรู้จักเห็นอกเห็นใจพ่อกับแม่ นะให้มีความเข้าใจสถานการณ์ของพ่อและแม่ด้วยเก่งมากเลยเอาไป หนึ่งพันบาท อ่า
แจกแจกแจก
ไม่รู้จะถามอะไรเหมือนกันนะ <laughs> มา คำถามต่อไป ก็ดีเหมือนกัน ความกตัญญูที่เราจะทดแทนคุณของบิดามารดา นะข้อนี้สามารถตอบได้หลายคน แล้วแต่วิธีของใครของมัน นะเราสามารถทำยังไงได้บ้าง มา อ่า ดูแลดูแลบิดามารดา อ้าวได้เลย มีอีกไหม อ่า หนึ่งพันบาท
รักษาวง
รักษาชื่อเสียงวงตระกูลคือเป็นผู้ที่เชื่อฟังคำสั่งสอนไม่ทำให้ชื่อเสียงของตัวเองเสื่อมเสียเพราะการกระทำของตัวเองเก่งมากหนึ่งพันบาท อีกสักคำถามหนึ่ง ถามว่าอะไรดี มีคำถามมาไหมมีทางบ้านช่วยถามไหม <laughs> นะ
มีแต่คำถามปฏิบัติครับ
นะปฏิบัติเดี๋ยวเอาไว้ เอาไว้ตอบกันอันนี้ตอนนี้กำลัง คุยกับเยาวชนอยู่ นะ อีกสักคำถามหนึ่งเนาะคำถามนี้หนึ่งพันบาทสุดท้าย นะ ถามว่า อะไร คือ สิ่งที่จะทำให้เราเกิดสติปัญญา การเรียนรู้ก็ถูกอยู่นะ ก็ถูกอยู่ นะ มาออกมาก่อน มีคนจะตอบอีกไหม มาออกมาก่อน การเรียนรู้เป็นเหตุให้เกิดสติปัญญาก็ตอบถูกอยู่แต่มันมีอีกคำตอบมีอีก อยู่ในที่พระอาจารย์สอนนี่แหละ นะ การเรียนรู้ ไปเลยหนึ่งพันบาทพี่ตา มีใครจะตอบอีกไหม ความเสียสละ นะ ใจที่มีความเสียสละจะทำให้เราสามารถมองเห็นปัญหาได้กว้างขึ้น ถ้าคนที่มีความเห็นแก่ตัวจะมองเห็นเฉพาะปัญหาของตัวเอง นะ อ่าใช่ วันนี้พระอาจารย์ก็ ให้โอวาทธรรมเท่านี้แหละพอเป็นกำลังใจเนาะก็ให้พวกเราจำไว้ให้ดีเนาะ อ่าแต่อย่าเพิ่งเสียใจ นะ คนที่ยังไม่ได้ตังค์ นะ พระอาจารย์จะแจกให้อยู่ เนาะ